สวัสดีครับ ท่านผู้ชม พบกันเช่นเคยนะครับกับช่องคนหาเหรียญ ชาแนล เช่นเคยครับ ช่องนี้ก็หาเหรียญแปลกๆมาให้ท่านผู้ชมได้รับชม สามเหรียญนี้ก็เป็นเหรียญที่มีความนิยมมีราคาซื้อขายนะครับ เป็นเหรียญชนิดหนึ่งบาทของรัชกาลที่เก้า สามเหรียญก็สองปีพศนะครับ ก็ไปชมนะครับเหรียญแรก เหรียญแรกนี่ก็จะเป็นปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้านะครับ ด้านหน้านะครับ พระบรมรูปก็ตรงขึ้นแบบนี้ หมุนไปด้านหลังนะครับ หมุนไปด้านหลังก็ยอดเจดีย์วัดตรงขึ้นแบบนี้ เหรียญนี้เขาเรียกว่าเหรียญพระเศียรตรงนะครับ สวยๆ ใหม่ๆ นักสะสมหลายๆท่านก็ประกาศรับซื้อนะครับ เหรียญละ ห้าร้อย บาทขึ้นไป แต่สำหรับเหรียญที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ในคลิปนี้ไม่สวยนะครับ มีรอยด่างดำ มีรอยขีดข่วนนะครับ แต่ก็เป็นเหรียญพระเศียร พระเศียรตรงนะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ เหรียญที่สองนะครับ เหรียญที่สองก็ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหก ก็เป็นเหรียญพระเศียรตรงเหมือนกัน เหรียญนี้ก็ไม่สวยนะครับ เหรียญพระเศียรตรง ต่อมานะครับก็เป็นเหรียญที่สาม เหรียญสุดท้ายที่ให้ท่านผู้ชมได้รับชมในคลิปนี้ เหรียญนี้ก็ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไอ้ห้าสิบหกนะครับ เหรียญแรกก็ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เหรียญที่สองก็ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหก เหรียญที่สามก็ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหก พระเศียรตรงแบบเดียวกัน ราคาก็เท่ากันนะครับ สภาพก็พอๆกัน ถ้าสภาพสวยใหม่กว่านี้ นะครับ ก็จะ ได้ราคาตั้งแต่ห้าร้อยบาทขึ้นไป หลายช่องประกาศรับซื้อ ทางช่องของเราก็เช่นกันนะครับ ช่องคนหาเหรียญ ชาแนล ก็ รับซื้อเช่นกัน ใครมีนะครับก็ ทักทายติดต่อสอบถามเข้ามา สำหรับคลิปนี้ ก็ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้พบกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ